คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมอยู่ที่ lsm99 นะครับ อยู่ที่ lsm99 แล้วเข้ามาที่ค่ายเกม spadegaming นะครับ หรือใครจะตามเข้ามานะครับ ที่ใต้คลิปนี้ครับ มีลิงก์ให้กดนะครับ มีระบบ auto ให้เข้ามาได้นะครับ ใน spadegaming นะครับ ก็จะเจอเกมประมงศึกนะครับ แล้วเข้ามาก็จะเจอหน้าตัวเกมตรงนี้ 3 ห้องนะครับ 3 ห้องห้อง junior ก็คือ 0.1 ถึง 10 บาท ต่อกระสุน 1 นัดครับ ตามห้องเลยที่ห้องกลางนี่ห้องใหญ่นะครับ 10 บาทถึง 200 นะครับกดไลค์ นะวันนี้มีอยู่ 2,500 บาทครับ เราจะไปกันเลยนะครับ อยู่ไหนเนี่ยเราอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่นะ ผมขอเริ่มที่ 6 บาทนะครับ 6 บาท 7 บาทนะครับ เริ่มได้ครับไป นะครับ มาแล้วนะมาแล้วไปครับยิงไปเลย ยิงมันมากครับบอกให้เลยครับเกมนี้นะ มันมากมันจริงๆครับมันจริงๆ
หยุดนะ
แล้วแบบว่าเรากดไปเนี่ย
เจ้าคู่ควร
จี้ไปที่ตัวไหนเนี่ย ระบบเขาจะล็อกให้เลยนะตัวไหนตัวไหน เขาจะล็อกปลาให้เราเลยนะครับ ไม่ได้สักตัว ไอ้โมง
หยุดนะ
นี่แน่ไอ้โมงครับไอ้โมง
ยอดไปเลย
เรายิงตั้งนานแล้วเราไม่ได้นะ
อายุเกอร์ปลดปล่อยความพิโรธของเจ้า
เหมือนเขาแกล้งเรานะ ได้กี่ตัวอ๋อ60กีปี60กระสุนครับตอนนี้ครับ เรียบร้อยครับได้มา259นะครับ259ไอ้โมงครับ
โอ้ย
เจ้าคู่ควร
ได้ทุบแล้วครับตอนนี้ได้ทุบแล้ว1ทีนะ มีแต่ตัวใหญ่ๆครับมาทุบไปตุ้ม
สายฟ้าจงลงมา
เท่าไหร่ครับ 500ถึงไหม350แหม เดาสูงไปนิดนึงครับเดาสูงไปนิดนึง มาเจอวงล้อกันอีกมา เท่าไหร่ ลูกศร จะหนังสั้นไหมลูกศรอีกทีไหมโอ้ย80ครับ560ครับนี่หยุดได้แล้วนะหยุดได้เราได้มา800กว่านะครับตอนนี้เราได้มา 800กว่า
เจ้าคู่ควร
โชคดีเข้าเป้า
800กว่าไปเท่าไหร่ครับ1,100แล้วหยุดได้แล้วนะโอเคหนังสั้นของเราวันนี้ได้จบลงไปแล้วนะครับใครอยากไปต่อไปได้นะครับไปเลยไปโลดนะครับใครงบสูงๆนะไปได้เลย นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ 3,620 บาท นะครับต้องหยุดกันเนี่ยยังเกมยังรันอยู่ครับเกมเขายิงมันมากนะครับมาได้เลยนะผมบอกเลยนะ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ